ก็โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผม วันนี้เนี่ยไม่ได้มีคลิปRoblox ที่เล่นกับเพื่อนเป็นทางการนะครับผม เนื่องจากว่าผมเนี่ยทำคลิปเสียนะครับผมนะ หรือว่าไฟล์มันเสียนั่นเอง ซึ่งง่ายๆเลยก็คือตอนนั้นเนี่ยผมอัดคลิปเสร็จแล้วใช่ไหม อัดเกี่ยวกับเกมเกมนึง ซึ่งไม่ค่อยน่าจะมีใครอัดที่เล่นกับเพื่อนนะ เพราะว่าเขาอัดอาจจะแบบแนะนำอะไรเงี้ย แต่ผมเนี่ยอัดเล่นกับเพื่อนตลอดนะครับผม ช่วงนี้อาจจะอัดเล่นกับเพื่อนบ่อยนิดนึงนะครับ ยังไงก็ต้องถ้าใครไม่ชอบก็ต้องขออภัย แต่ว่าผมจะทำให้สนุกที่สุดนะครับผม แล้วก็คือที่สาเหตุที่มันเสียเนี่ยผมไม่รู้นะเพราะอะไร ผมพยายามทุกอย่างเพื่อให้ได้มันกลับมาแต่มันกลับมาไม่ได้นะครับ ผมก็เลยแบบท้อใจนะครับ ก็เลยแบบถามว่าทำไมไม่อัดใหม่ก็มันอัดใหม่ไม่ได้ คือมันอัดแล้ว คือผมอัดเสร็จแล้วคือผมเหนื่อย ผมก็เลยไปหาอะไรทำ แต่พอกลับมาเช็คคลิปปุ๊บ คลิปเสียเลยนะครับผมนะ แล้วเพื่อนก็คือนอนไปแล้ว ก็เลยไม่ได้อัด ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมก็ชมคลิป intro ใหม่ไปก่อนนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งทำเสร็จมาหมาดๆก็เลยลงนะครับผมนะ